นมีควรแตกฉานสายน้ำนานเหมือนรวมน้ำใจ เลือดเดียวกัน เรานั้นคือไทย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับปอพี่น้องที่เปิดคลื่น 94.75 เมกะเฮิรตซ์ติดตามมาฟังข่าวสารที่ เกิดขึ้นในเมืองน่านตลอด24ชั่วโมงและก็บอกกล่าวหลักฐานผ่านไปยังปอพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้าน อยู่ในไร่ในนาในสวน ในรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพและก็รถทั่วๆไป <laughs> แต่ว่าให้ซื้อหนังสือพิมพ์เหนือน่านคือกับ ตำรวจชุดสืบสวน ไปปะ พี่ปุ้ยคนอยู่ในรถเก๋งกับฟังเนออะไรกัน <laughs> อาจารย์เป็น ปะเป็นน้อยใจว่าวันนั้นว่า ส่วนมากบ่ใครฟังรายการที่มันนั่นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หลายๆคนฟังผมโอ้แซว หลายๆคนบ่ได้ครับที่บ่ได้ฟัง เจ้าวันนี้ป้ากันนะครับในวันพัด ที่2มิถุนายน2554ก็ยังเหมือนนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับในการไปลงทะเบียน เลือกตั้งนอกเขตจังหวัด แต่ว่าอาจารย์มงคล ผู้อำนวยการกกต.จังหวัดน่านได้มาอู้เรื่องของน้องๆที่ไปอยู่ต่าง จังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ บอกว่าให้ไปแจ้งที่ ว่าการอำเภออย่างกรณีที่ของเวียงสา แล้วก็เปิ่นจะมีใบ ฮือและใบนั้นเปิ่นจะประทับตราไปรษณีย์ส่งไปยังเขตแต่ว่าเขตประเวศครับ ปรากฏว่า หลังจากรับโทรศัพท์ได้อู้โทรศัพท์กับอาจารย์มงคล ผู้ปกครองก็ได้ปาน้องเปิ่นไปที่อำเภอปรากฏว่าที่อำเภอบ่ฮู้เรื่องครับเรื่องนี้ครับอาจารย์มงคลครับ ก็ฝากบอกว่าฝากบอกอาจารย์มงคลตัวนะครับ ที่ว่าการอำเภอบ่ฮู้เรื่องกรณีจะต้อง กรอกใบที่ส่งไปยังเขตต่างๆที่กรุงเทพ โดยเจ้าที่อำเภอบอกว่าฮื้อไปแจ้ง ใจสิทธิ์ นอก เขตนอกจังหวัดที่เขตที่ตัวเก่าจะลงคะแนนต่ออันนะครับอันนี้ก็ ท่านได้อู้ในรายการกับผมบอกว่าการติดต่อประสานงานเป็นจะได้ เพราะฉะนั้น น้องคนนี้อาจจะต้อง เสียสิทธิ์ในครั้งนี้ มาเป็นยังครับไปแจ้งหลังก็ได้ครับถ้าไม่ได้ไปเลือกได้ก็แต่ภาวนาว่าขอให้เลือกเนาะ จะได้กระจ่างอุตส่าห์นั่งรถไม่ให้กำ มาเลือกวันที่3เนี่ยจะได้สบายใจนะครับเนาะ นั่งรถมาวันที่2มาคืนกับมันศุกร์มาแรงก็ได้วันที่1 กรกฎาคมก็นั่งรถมา แล้วก็ซื้อตั๋วรถปิกเลือกตั้งเสร็จกับปิกนะครับก็ยังรณรงค์กันอยู่ ก็ยังเชิญชวนกันอยู่นะครับวันที่3กรกฎาคมเลือกตั้งสสเมืองน่านนี่แบ่งเป็น3เขตหลายๆคนอาจจะอู้แต่ หลายๆอย่างเอานะครับเขต1ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียง อำเภอท่าวังผา ยกเว้นตำบลยมและตำบลจอม พระนะครับยกเว้นนะครับ เขต2อำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นอำเภอแม่จริมอำเภอสันติสุขและก็อำเภอบ้านหลวง เขตที่3อำเภอปัวอำเภอเจียงกลางอำเภอตุงจ้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอสองแคว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอท่าวังผาเฉพาะตำบลยมและตำบลจอมพระที่ตะกี้ เพราะฉะนั้น คนดีปพี่น้องอยู่ตำบลยมตำบลจอมพระของทางผาจะต้องเลือกตั้งนะครับในนามของเขตที่3ก็ขอฝากที่หลายๆท่านคงรู้แล้วว่าแบ่งกันที่นี่ เขต1ก็มี ภูเพียง เมืองท่าวังผา วันนี้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ อยู่ในเมืองน่านนะครับแต่ว่าก็ได้อู้กันรอก่อน จะต้องไปคุ้ม เขตเลือกตั้งนอกตีตัวเก่าอยู่กับวันที่13ถึง17เนาะเดี๋ยวค่อยไปลงทะเบียนกันนะครับเลือกตั้ง นอกในเขตเลือกตั้ง ที่จะบอกกล่าวเล่าขานโดยเฉพาะเรื่องราวของแต่ว่านี่ได้ รับแจ้งว่าตีสายเหนือ ผู้สมัครหมายเลข16ไปแจ้งตำรวจพนักงานสอบสวน ที่อำเภอเชียงกลางว่าป้ายถูกทำลาย <laughs> คู่กันเลย แต่ว่านี่ ก็ยังมีแบบนี้อยู่ หลายคนก็เป็นห่วงนะครับ บไดีสร้างบไดีปั่นกระแสมันว่าเกิดความรุนแรง ป้ายทำลายก็ต้องไปแจ้งความเพราะว่าเป็นทรัพย์สินของทั้ง ส่วนบุคคลที่ต่างพรรคเปิดได้มาตั้งไว้ คนที่จะดูแลรับผิดชอบ ก็ต้องดำเนินการกันต่อไปมันก็หนักอกหนักใจ คน ผมถึงบอกว่าท่านบ่ชอบท่านก็บ่ต้องเลือกว่าละอันนะครับ ท่านชอบพรรคไหนท่านก็เลือกพรรคนั้นคนไหนท่านก็เลือกคนนั้นมันต้องไปทำลายป้ายแบบนะครับ มันบ่งบอกถึงสันดานบ่ดีของคนนั่นที่จะ เนี่ยให้เกิดความปั่นป่วนความรุนแรงในบ้านในเมือง บ้านเขาสงบเงียบ นะครับผมอยากให้เป็นการเลือกตั้งแบบเข้าไปในคูหาท่านก็ใส่เต็มที่ อันยังไว้ในใจท่านแต่บ่ต้องไปแสดงออกด้วยกิริยามารยาท หรือบางคนอาจจะคึกคะนองเมาเหล้าขับรถไก่ไปอู้จังบ้านี่ ง่ายเปิ้นๆเนี่ย ไปแสดงออกในคูหาเลือกตั้งวันที่3กลับไปกากันเต็มที่ ฮักไผชอบไผจังไผบ่ต้องเลือก ก็ได้ แต่นี่มาแสดงให้มันเกิด เวลาข่าวออก เวลาข่าวออกกับว่าหาว่าความรุนแรงเนี่ย ในบ้านในเมืองเนี่ย มันออกบ่ได้เนาะมันข่าวนี่มันหู้กันไปหมด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ทลายป้ายนะครับ
ครับ
ตามก็ออกแล้วนะครับ แต่จัดหน่วยเฉพาะกิจด้วยจับได้สองวัยรุ่นเลยวันนี้
จับได้ใช่ไหมครับ
ช่อง3ออกรายการวันนี้
อ๋อโห
อยากให้มีหน่วยเฉพาะกิจด้วย จับให้ดูว่าเป็นพฤติกรรมของใคร
ครับ ประจานเลยนะครับ
ครับอาจารย์ด้วยแล้วช่อง3ออกวันนี้มีหน่วยเฉพาะกิจด้วยจับได้2คนเลย วัยรุ่นเลย
ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับต่างจังหวัดครับ
โอเคขอบคุณครับ
ท่านต้องทำแบบนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนี่แหละครับขอบคุณมาก แต่ว่าได้ อูกับผู้กำกับ สืบสวนภูธรจังหวัดน่านและก็ทีมงานท่าน รองสารวัตรสืบสวนสอบสวน และก็ สารวัตรสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดน่านกรณีเรื่องนี้ นะครับชุดสืบสวนของทุกอำเภอได้ฝังตัวและก็โดยเฉพาะของกกต.เองก็มีชุดเฝ้าระวังนะครับติดตามหาข่าว บางทีการกระทำความผิดนะครับอาศัยช่วง ผมบอกนะครับ24 ชั่วโมงเนี่ย ใจเวลาได้ก็ได้ ช่วงที่มันปลอดที่มันเปลี่ยวเพื่อจะสร้างความรุนแรง ก็ขอทราบแจ้งเนาะ บ่ฮู้ละเนี่ยอย่างบ่ได้ก็แจ้งเผาพริกเผาเกลือแจ้งด่าออกอากาศไปฮะ ใครบ่ได้ยากก็แล้วไป ใครที่เกิดว่าสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองและมีความสุข จะขอให้ย้อนไป นะครับ วันใดวันหนึ่งพ่อแม่โคตรแม่พี่น้องสักการะตัวเก่าเนี่ยแบบนี้ก็โดนเผาผ่องโดนทำร้ายผ่องจะกึดจะได้ ครับเลือกตั้งด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ทำกันอย่างเต็มที่ กรณีเพื่อ จะให้การเลือกตั้งผ่านไปด้วยดี ผมบอกว่าท่านมีพรรค ในใจของท่านมีสส ในใจของ ท่านท่านไปใจซิของท่านในคูหาเลือกตั้ง นะครับอย่างเต็มที่ ก็ขอเชิญชวนนะครับ แล้วก็ ก่อนที่หมอบอยจะอู้เรื่องสุขภาพ นะครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตให้ทีมงานได้ใส่อันนี้ให้หมอบอยคำดีจะได้คลิกได้ไหม
อ๋อ ครับๆ
มีทำแล้วเดี๋ยวนะครับ
อ๋อ ครับ ๆได้ๆๆ
มีได้เตรียมไปแล้วนะครับสักคำหนึ่งนะครับ ก็จะใส่ที่ผมว่าจะได้คลิก ก็
โอ้ ดีเลยครับ
ดีเพราะ ก็พยายามให้ทันสมัย บางทีตัดต่อภาพไม่ทันก็มีตัวเสียบนะครับ
<laughs> ครับ
จะได้หมอบอยประชาสัมพันธ์ได้ก็เรื่องราวต่างๆเรื่องของสุขภาพ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับเอาละเลือกตั้งเดี๋ยวก็อู้กันต่อไปนะครับทุกวันอังคารนะครับจะอู้กันเรื่องนี้แล้วก็ติดตามข่าวสาร
ครับ
เรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อกี้ขอบคุณมากนะครับช่วยเฉพาะกิจเดี๋ยวนี้ก็ออกตระเวนกันได้ทำตามที่คุณปีได้เรียนสายมาแล้วครับ ด้วยทางโรงเรียนนกสศิษย์เก่าและก็ <coughs> คณะกรรมการโรงเรียนนะครับจะจัดงานมุทิตาจิตอาจารย์ชัยพันธ์ทิปละ นะครับสจ.ชัยพันธ์ทิปละในวันเสาร์ที่11มิถุนายน2554เวลา 3:00 นนะครับขอเชิญศิษย์เก่าทุกท่าน นะครับ ที่จะร่วมงาน มุทิตาจิตอาจารย์ชัยพันธ์ทิปละ ขอให้ไปลงทะเบียนก่อนนะครับเนาะเพราะว่าจะได้เซ็ตโต๊ะเซ็ตหยังหู้จำนวนคนได้ตีห้องธุรการโรงเรียนนคสครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปก็ได้ นะครับ710306ภายในวันที่7ที่จะถึงนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับอาจารย์ชัยพันธ์60ละ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าปุ้ย ปุ้ยถามหรือยังเรื่องตะวันนะ
ครับ ถามแล้วครับถามแล้วครับเดี๋ยวผอ.ท่านจะตอบนะครับเนาะคือโทรไปที่054 600,000แล้วครับตอนนี้เลยครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผมขอบคุณครับครับนี่โทรมาจากเวียงสาตอนนี้ไปที่ว่าการอำเภอแล้วก็อำเภอบอกว่าต้องไป ลงทะเบียนที่เขตประเวศอย่างเดียว นะครับอ่ะโต๊ะจีนโต๊ะละ 1,500 บาท8 คน ใครที่อาจารย์ชัยพันธ์ได้สั่งได้สอนมานะครับครูบาอาจารย์หรือว่าศิษย์เก่าทั้งหลายครับจะ มุทิตาจิตอาจารย์ชัยพันธ์วันเสาร์ที่11ลงทะเบียนก่อนวันที่8ที่7นะครับตอนนี้ก็ได้ครับทำ VTR มืออาจารย์นะครับเนาะ แล้วก็ฝ่ายเปตองนักกีฬาเปตองจะเลือกประธาน ฝ่าย กีฬาเปตองสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดน่านอย่างถูกต้องนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกๆอำเภอ